คนที่มีอาการตาแห้งแล้วก็แสบตานะครับ ถ้าเป็นบ่อยๆ อย่าทิ้งไว้แม้ครั้งแรกคุณอาจจะซื้อยาหยอดตาซื้อน้ำตาเทียมมาใช้แล้วมันหาย
รู้งี้
คนที่มีอาการตาแห้งแล้วก็แสบตานะครับ ถ้าเป็นบ่อยๆ อย่าทิ้งไว้แม้ครั้งแรกคุณอาจจะซื้อยาหยอดตาซื้อน้ำตาเทียมมาใช้แล้วมันหาย แนะนำว่าให้รีบไปหาหมอนะครับ เพราะว่าอย่างตัวผมเนี่ยหมอบอกว่าเป็นโรค MGD ครับ ห้าปีที่แล้วผมไป หาหมอก็แสบตามากเลยครับ แสบตามากเลย หมอก็บอกตาแห้งมากนะ ให้ยามานะครับ หยอดก็รักษาประมาณ สามสี่ วันก็หายพร้อมกับน้ำตาเทียมนะครับ ก็หลังจากนั้นมาผมก็มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยต้องหยอดน้ำตาเทียมมาเรื่อยนะครับ แล้วก็มาเมื่อปีที่แล้วก็เป็นอาการหนักอีกครั้งหนึ่งก็คือถึงขนาดที่แบบว่า ขับรถไม่ได้ครับ ต้องจอดข้างทางแล้วก็แบบหยอดน้ำตาเทียม เพราะว่าไปต่อไม่ได้มันลืมตาไม่ได้เลย โดนแสงไม่ได้เลย ก็ไปหาหมออีกครั้งหนึ่ง หมอก็บอกเหมือนเดิมครับ ตาแห้งมากนะ นะครับ แล้วก็รักษาเหมือนเดิมกับครั้งแรก ล่าสุดก็เปลี่ยนหมอไปอีก พอไปถึงหมอตรวจอย่างดีเลยครับ หมอบอกว่า คุณเป็นโรค MGD เฮ้ย อะไรโรค MGD เพิ่งเคยได้ยินนะครับ ก็คือคุณหมออธิบายว่า มันคือโรคที่ต่อมไขมันที่เปลือกตาเราเนี่ย มันอุดตัน หรือมันทำงานผิดปกตินะครับ มันก็เลยผลิตน้ำตา ออกมาหล่อเลี้ยงลูกตาเราไม่ได้ ทำให้ตาเราแห้งมาก แล้วก็จะเกิดอาการแสบ แล้วก็อาจจะเป็นแผลข้างในตานะครับ ซึ่งอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่จะมองเห็นว่าเป็นตาแดงๆ หมอก็ให้วิธีการรักษามานะครับ ซึ่ง หลักๆมันจะมีอยู่สองอย่างนะครับ ก็หนึ่งคือการทำความสะอาดเปลือกตา ไม่ว่าจะเป็นเปลือกตาล่าง เปลือกตาบนนะครับ เพื่อให้ไขมัน มันหลุดออกไปนะครับ วิธีที่สองก็คือการประคบอุ่นที่ดวงตานะครับ เพื่อให้ความร้อนเนี่ยนะครับ มันไป ขับเอาน้ำตาออกมา มันก็จะทุกครั้งที่ประคบอุ่นก็จะรู้สึกสบายตา คุณหมอก็บอกว่าอ่ะถ้าไม่ทำไม่หายและให้ผมทำอย่างน้อยปีหนึ่ง แล้วทันทีที่ผมทำอะครับ ครั้งแรกที่ทำวันแรกที่ทำ สองสาม วันผ่านไป มันรู้สึกว่าตามันไม่แห้งเหมือนเดิมและรู้สึกดีขึ้นมาก แล้วล่าสุด ผมไปหาคุณหมอตามนัด หมอตรวจบอกว่าคุณดีขึ้นมากนะ ซึ่งเป็นกำลังใจที่ดีมากนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าวิธีการที่คุณหมอแนะนำผมนั้นเป็นยังไงนะครับ วิธีการทำความสะอาดเปลือกตาเป็นยังไง มาดูกันครับ อันดับแรกนะครับวิธีการทำความสะอาดเปลือกตาเนี่ยแล้วเปลือกตาเราจะมีบนกับล่างใช่ไหมครับเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ สิ่งแรกที่คุณจะต้องเตรียมอะไรก็คือ กระจกเงาครับ อ่าเอาไว้ส่องนะครับเพื่อที่จะได้ เห็นในตาเราชัดๆอ่าผมขอตั้งตรงนี้เลยนะครับอันที่สองก็คือแก้วสะอาดนะครับ อ่า สะอาดไหมสะอาดนะ <laughs> อันที่สามก็คือน้ำเปล่าครับน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะครับ อันที่สี่ คัตตันบัตครับ อันที่ห้าสำลีสะอาดสำลีอนามัย ผมแนะนำว่า เป็นแบบ แผ่นแบบนี้จะใช้ง่ายนะครับแบบที่แยกออกมาได้อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะครับจะใช้ง่ายนะครับ พระเอกนะครับ ก็คือ สบู่เหลวเด็กหรือแชมพูเด็กนะครับที่สำคัญจะต้องเป็นสูตรที่ไม่ระคายเคืองต่อดวงตานะครับ ถ้าเราไปซื้อยี่ห้อที่เราคุ้นเคยอันนี้ไม่ได้มีส่วนร่วมแต่อย่างใดนะครับก็คือ Johnson No More Tears นะครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นมันก็ต้องใช้คำอื่นนะครับ อาจจะเป็นสูตรไม่ระคายเคืองต่อดวงตาอะไรก็ลองไปเดินดูที่ห้างสรรพสินค้าทีนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าขั้นแรกนะครับก็ให้เราเอาแก้วมานะครับก็ใส่น้ำลงไปก็ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับไม่ต้องเยอะ ประมาณนี้หลังจากนั้นก็เอาแชมพูครับ หยดลงไป ประมาณสามหยดนะครับหนึ่ง สอง สามหลังจากนั้นก็ใช้คัตตันบัตนะครับคนให้เข้ากัน ครับ อ่ะตอนนี้เราก็ได้น้ำที่พร้อมที่จะ ใช้งานกับดวงตาแล้วนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เอา คัตตันบัตเนี่ยนะครับจุ่ม ลงไปพอหมาดๆนะฮะอย่าให้มันเยิ้มเดี๋ยวมันจะเข้าตาเยอะเกินไป นะครับเริ่มที่ตาซ้ายก่อนนะครับ ใช้มือซ้ายนะครับดึง เปลือกตาล่างลงมานะครับดึงไปทั้งสี่นิ้วเลยนะครับแล้วเราก็เอาคัตตันบัตที่ชุบน้ำยาแล้วเนี่ยปาดไปตามขอบตา ทำอย่างเงี้ยนะครับจากในออกไปข้างนอกนะครับจากหัวตาไปเปลือกตาเนี่ย ทั้งหมดสิบครั้งนะครับ ถ้ามันรู้สึกว่ามันแห้งๆไปก็ชุบใหม่ได้ครับแต่อย่าให้มันเยิ้มนะครับ สี่ แล้วก็สิบนะครับ อ่ะเมื่อครบสิบครั้งแล้วที่ด้านขวานะครับอีกด้านหนึ่งเราก็ทำ วิธีเดียวกันนะครับ ต่อไป จะเป็น ในส่วนของ เปลือกตาด้านบนนะครับ ให้เราใช้สำลีแผ่นนะครับ พับ นะครับหนึ่ง พับสองนะครับ หลังจากนั้นนะครับนำไป จุ่มในน้ำยานะครับแล้วก็บีบให้หมาดครับ บีบให้หมาด มองเห็นไหมอ่าครับอย่าให้มันเยิ้มมากนะครับก็หมาดๆพอดีนะครับ ที่เปลือกตาด้านบนนะครับเราก็ใช้มือนะครับ ทำแบบนี้นะครับเอาวางไว้ตรงระหว่างคิ้วแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ ถึงตรงนี้ถ้าเรากรอกตาขึ้นข้างบนนิดนึงจะทำให้เช็ดง่ายนะครับเราก็เช็ดไปที่ขอบตาเรานะครับหนึ่ง สอง สาม สิบนะครับ ก็โดยประมาณก็สิบครั้งนะครับอีกด้านหนึ่งนะด้านขวา ก็เป็นอันเสร็จนะครับแต่ว่า หลังจากนี้เราก็ต้องไปล้างออกล้างหน้าปกตินะครับเพื่อเอาคราบสบู่เหลวนี่ออกนะครับ ทีนี้มันก็มีผลิตภัณฑ์อยู่ตัวหนึ่งที่มันตอบโจทย์ เอามากๆนะครับสำหรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ต้องเดินทางคนที่ไม่สะดวกและที่สำคัญเหมาะกับ การที่ไม่ต้องล้างออก มันจะเหมาะกับคุณผู้หญิงนะครับที่ไม่ต้องล้างหน้าคนที่แต่งหน้ามาเนี่ยนะครับก็ ถ้าจะให้ไปล้าง ทำความสะอาดเปลือกตาแล้วต้องไปล้างหน้าแล้วแต่งหน้าใหม่ บ่ายเข้างานไม่ทันแน่นอนนะครับ ตัวนี้ มันเป็น ลักษณะเหมือนทิชชู่เป็นผ้านะครับ เขาเรียกว่า Ocusoft Lip Scrub นะครับดูนะครับ ก็คือกล่องหนึ่งเขาจะขายเป็นกล่องนะฮะกล่องหนึ่งก็จะมีสามสิบซองหกร้อยกว่าบาทนะครับ วิธีการใช้โคตรง่ายแล้วก็แผ่นเดียวก็ใช้ได้ เรียกว่าครบทั้งเปลือกตาล่างเปลือกตาบนสองข้างเลยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้นะครับอันดับแรกเราก็ ฉีก ง่ายๆเลยนะครับ มันก็จะได้มาเป็นแผ่นเหมือนทิชชู่เปียกทั่วไปเนี่ยแหละฮะ นะครับ เราก็เอาแผ่นเนี้ยพันกับนิ้วนะครับ นิ้วชี้เรานะครับ พัน พันเข้าไปแล้ว เราก็เอาไปทำความสะอาดเปลือกตานะครับโดยการลูด ก็ทำการ วิธีการดึงก็คล้ายกับ การใช้คัตตันบัดนะครับ แต่เราใช้นิ้วเนี่ยลูดเปลือกตาเราเข้าไป สิบ นะครับแต่ทีนี้ก็อีกข้างหนึ่งเราก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนนิ้ว เหมือนกันครับ สิบรอบละอ่ะอันนี้เปลือกตาล่างสองข้างได้แล้วนะฮะต่อไปเปลือกตาบนครับ เราก็หยิบมาแล้วก็ พับ หนึ่งครั้งสองครั้งแบบเดียวกับสำลีเลยฮะดึงขึ้น กรอกตาขึ้นบนนิดนึงแล้วก็เช็ดสิบครั้งหนึ่ง สอง สาม ก็ทำเหมือนกันอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้คือขั้นตอนทำความสะอาดเปลือกตาก็ จบไปลงไปแล้วนะครับก็เลือกเอาแล้วกันจะใช้แบบ คัตตันบัด แบบนี้แบบเดิมที่ยุ่งยากหน่อย แต่อันนี้ผมก็เอาไว้พกพานะครับเนี่ยเอาไว้พกพานะครับต่อไปครับอีกวิธีการรักษาหนึ่งก็คือการประคบด้วยน้ำอุ่น เขาบอกว่าให้เอาผ้าขนหนู ไปชุบน้ำอุ่นนะครับแล้วก็เอาลองอุณหภูมิมาวัด ที่ท้องแขนของเราว่า มันพอดีไหมแล้วก็ประคบไป ห้าถึงสิบ นาทีทุกวันนี้เราก็จะคุ้นตามันมีอุปกรณ์ที่ ง่ายกว่านั้นนะครับก็คือ ผมใช้เนี่ยครับไอ้เจลแพ็คพวกเนี้ยนะครับตัวเนี้ยมันติดบ้านไว้มันก็ดีอยู่แล้วมันประคบอุ่นก็ได้ประคบเย็นก็ได้แช่ช่องฟรีซไว้เวลาบาดเจ็บจากเล่นกีฬาก็เอามาประคบก็หายเจ็บนะครับวิธีการก็คือเอาภาชนะมานะครับแล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟ ตั้งเวลา สูงสุดนะครับสามนาทีแล้วก็เอานี้ ไปแช่ลงสักสามนาทีนะครับสามนาทีแล้วก็เอามาใส่ซอง อย่าไปประคบตรงๆนะฮะมันอาจจะ เอ่อมันอาจจะร้อนเกินไปนะครับ แล้วก็จะทำให้ผิวหนังเราไหม้ แล้วก็ใส่ตัวนี้ก็อย่างนี้ฟังเพลงรอไปเลยครับสิบนาทีนะครับก็ เป็นอันเสร็จก็คุณหมอก็บอกว่าให้ทำสองครั้งต่อวันนอกจากนี้มันก็มี แผ่นประคบตาอีกประเภทหนึ่งนะฮะซึ่ง คุณผู้หญิงน่าจะรู้จักกันดีเขาเรียกว่าเป็นแผ่นสปาตานะครับอันนี้ผมก็ใช้แต่ว่าผมไม่ได้ใช้เป็นหลักแต่ผมใช้เสริม ผมเอาไว้เวลาเดินทางเวลาอยู่ที่ทำงานแอบ งีบ พักเที่ยงสิบนาทีเวลาเดินทางขึ้นเครื่องบินนะครับหรือว่ามีคนขับรถให้ ก็เอามาประคบงีบสิบนาทีตัวนั้นก็ดีหรือว่าก่อนนอนนะฮะก็ประคบไว้เลยตื่นเช้ามาก็เอาออกได้ก็คือข้อดีของมันก็คือประคบได้ทั้งคืนนะครับแต่ว่าอุณหภูมิสู้เจ้านี่ไม่ได้ผมก็เอาไว้เสริมซึ่ง ก็โอเคนะครับก็โอเคก็เวลาประคบเสร็จก็จะรับรู้ได้ว่ามีน้ำน้ำตาออกมาเบาๆนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นเครื่องนวดตานะครับซึ่งผมก็สั่งซื้อมาจาก Lazada เช่นกัน ซึ่งมันก็จะมีดนตรี นะครับขณะนวดแล้วก็เครื่องมันก็จะนวดไปด้วยแล้วก็พร้อมประคบอุ่นนะครับแต่ก็อย่างว่าอุณหภูมิก็ยังสู้เจ้านี่ไม่ได้นะครับแต่ว่า เป็นฟังก์ชันเสริมที่น่าสนใจสำหรับคนที่รักษาแล้วก็อยากจะให้ตามันไม่แห้งนะครับหรือเวลาผมนั่งทำคอมอยู่นานๆถ้าจะมาทำพวกนี้ก็ถี่เกินไปก็ แอบใช้เครื่องพวกนี้สัก ระยะหนึ่งเพื่อเป็นการพักผ่อนผ่อนคลายด้วยก็รู้สึกดีครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าล่าสุดที่ผมไปหาหมอมาหมอก็บอกว่าเออการรักษาดีขึ้นมากนะ ไม่ได้โกหกหมอใช่ไหมที่ บอกว่าให้ทำความสะอาดตา เดี๋ยวหมอดูก็หมอก็เห็นแล้วปุ๊บเออดีขึ้นจริงๆนะครับ ก็ไปนัดการขยายม่านตามาแล้วนะครับ ก็จากนี้ก็รักษาต่อไปอีก นะครับ น่าจะเป็นปีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่รับรู้ได้เลยก็คือชีวิตดีขึ้นมากครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะครับ ว่าอยากได้แบบไหน สามารถไปเลือกซื้อหาได้ครับ ไม่ว่ากันเอาที่ทุกท่านสบายใจและพร้อมจะใช้ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดนะครับ ควรจะไปพบแพทย์ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
รู้งี้